ก็เลยได้มันมาแล้วนะคะ ก็คือรุ่นนี้นะคะ คุณภาพดีขนาดนี้จะต้องทำให้น้องตัดพี่หนึ่งออกมาได้ดีแน่ๆทำใจให้สบายดูย่าไว้
ทำไมพี่หนึ่งรู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางมันเห็นเวลาข้างๆแบบ
นี่ทุกคนมาดูตอนนี้กันน่ารักไหม น่ารักจังเลย
ไม่หนึ่งเราขำเราดีเจนุ้ยนี่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazyus 2เด็กท่องโลกนะคะ แต่ว่าช่วงนี้พาไปท่องโลกไม่ได้ เพราะว่าเราถูกกักตัวอย่างแน่นหนาอยู่ในบ้านนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบ 2 เดือนแล้ว ที่ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ นอกจากเซเว่นหน้าหมู่บ้าน 2 ครั้ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมีกิจกรรมนะคะ มาพาทุกคนทำคือตอนแรกใช่ไหมน้องวาวอะได้ยินพี่หนึ่งบอกว่าบ่นตลอดเลยนะคะบ่นตลอดว่าแบบโอ๊ยผมยาวแล้วผมยาวแล้วผมทิ่มตาเซ็งมากเลย ร้านทำผมปิดหมดไปก็ไม่ได้ หรือแบบมีร้านไหนเปิดก็ไม่กล้าไป เพราะว่ากลัวติดโควิดใช่ไหมคะน้องก็คิดว่าน้องจะทำยังไงดีนะคะ ในการเป็นภรรยาที่แสนดีของพี่หนึ่งนะคะ ด้วยการเข้าอินเทอร์เน็ตเลยแล้วก็ search ว่าแบตเตอเลี่ยนนะคะ คุณภาพดี <laughs> ก็เลยได้มันมาแล้วนะคะ ก็คือรุ่นนี้นะคะ คุณภาพดีขนาดนี้จะต้องทำให้น้องตัดพี่หนึ่งออกมาได้ดีแน่ๆ Made in USA น่าของดีนะคะ ราคา 3,380 บาท
ผมจะดูดีไม่ดูดีเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับราคาค่าแบตเตอรี่ป่าวะ <laughs> วันนี้ก็ช็อกมากๆเลยที่จู่ๆนางก็ซื้อแบตเตอรี่มาซื้อกรรไกรแบบอย่างดีมานะฮะแล้วก็จะต้องขึ้นเขียง
ใช่ กรรไกร นี่เมื่อกี้เราให้ดูแบตเตอรี่ไปแล้ว แล้วเราก็สั่งกรรไกรมา เพราะว่าร้านแบตเตอรี่ไม่มีกรรไกรให้เราก็สั่งแยกมาอีกนะคะ แล้วน้องเราก็เลือกแบบดีที่สุดเลยนะคะ ของ Toni and Guy ด้าไฮโซวะ
ไม่
คู่นี้นะคะ 1,800 บาท แต่น้องวาวพูดถึงร้านที่ขายแพง 1,800 แต่ว่าน้องวาวไปเจอร้านหนึ่ง 1,200 ก็เลยเลือกซื้ออัน 1,200 มา นี่นะคะ
เกือบเท่นะเกือบบอกว่าซื้อแพงแต่จริงๆไม่ใช่ซื้อถูกแล้วบอกว่าแพง
กรรไกรตัดและเราก็มีกรรไกรซอย โอ้โห กระเป๋าดูเหมือนน้องว่าเป็น Well One Barber แบบไฮโซมาก ที่สำคัญนะคะ น้องเราสั่งไอ้นี่มาด้วย ให้ทายว่ามันคืออะไร นี่นะคะ เรามีแม้กระทั่ง นี่ผ้าคลุมตัดผม นี่นะคะ อุปกรณ์เราครบแล้ว คนเราพร้อมไหม
ไม่พร้อม
ไป
ให้พ่อก่อนเลย
น้องอุตส่าห์ present ขนาดนี้พี่หนึ่งไม่ไว้ใจ
ไม่เอาน้องวาฝึกมือก่อนไปตัดพ่อก่อนไถพ่อก่อน
พ่ออยู่ไหน
เดี๋ยวพ่อลงมารอก่อน
ทรง reference ของพี่หนึ่งในวันนี้ที่น้องว่าจะจัดให้ ทัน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 แล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้ไหม เรามาดูกันนะคะพี่หนึ่ง CF ไหม
CF จะได้ปะวะ
ตอนนี้ผมยาวขนาดไหนเนี่ยทำให้ดูหน่อย
ยาว
เออแต่งของ
ครับผมยาว
คอยดูถ้าหากว่าตัดออกมาแล้วพี่หนึ่งอะทรงตามเล็บเป๊ะๆพี่หนึ่งต้องจ่ายน้องเอา 50,000
50,000 เลยเหรอ แล้วถ้าตัดไม่ได้ดับดันเดี๋ยวพี่ได้แหละ
ก็หยวนหยวน
โอ้โหคนไม่แฟร์เลย
เพราะถือว่าน้องเอาตัดครั้งแรกแต่ว่าถ้าน้องตัดได้ดีเลยพี่หนึ่งต้องจ่ายน้องเอามาวางตรงนี้เลย 50,000 บาท
ได้
CF ไหม
CF
โอเค ไปเรียกพ่อสิเร็วไปเรียกพ่อเลยเร็ว
เดี๋ยวรอพ่อก่อน
เร็วน้องเอาคันไม้คันมือแล้วน้องไปเตรียมสถานที่พี่หนึ่งไปเรียกพ่อเร็ว
ไปตัว
ห้ามระวัง
เย้ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วทั้งคนตัดและผู้โดนตัด <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ส่งพ่อไปสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออ
นี่นะคะ เร็วๆตัวตรงตัวตรง
กุมขมับอยู่
ตัวตรง
ความรู้สึกยังไงครับลูกสาวตัดผมให้ครั้งแรก
เออตื่นเต้นตื่นเต้นลุ้นระทึก
แต่ทรงพ่อเนี่ยไม่ต้องห่วงก็คือ skinhead ทั้งหัวเลย แล้วก็ถ้าหากว่ามีผิดพลาดประการใดก็คืออย่างมากก็แค่หัวล้านเฉยๆก็บวชได้เลย เรามีผ้าคลุมตัวด้วย
อืม
เพื่อที่ลูกค้าของเรานะคะ จะไม่เลอะเทอะ
อืมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
นี่ ติดไงนะ ติดอันนี้ยังติดไม่ได้เลย อ๋อนี่ไงเกี่ยวกัน
อืม
ขอดูก่อน โอเค
โห
มาแล้วเราก็จะมาเริ่มด้วย นี่นะคะแบตเตอรี่ของเรา แบตเตอรี่ไร้สายด้วย เบาด้วยที่มันแกะสีแดงออกให้
โอ้โห มันจะรอดไหมเนี่ย
เรามีผู้ช่วยนะคะเป็นพี่หนึ่งนั่นเอง
อันนี้คือไม่รู้แต่พี่มองว่ามันน่าจะเป็นแบบ รองอีกชั้นหนึ่งอ่ะพี่ว่าเอาหลัง
พ่อ
มานี่เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวพ่อใส่ให้
อันนี้คืออะไร
มานี่เดี๋ยวใส่ให้
เราให้ลูกค้าของเรานะคะใส่หวีรองทรงเองเพื่อที่ลูกค้าของเราจะได้เลือก
อืมฮึ มั่นใจอืม
นะคะแล้วก็มั่นใจ
โอเค30 มิลขอเช็คโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
อืมอืมปลอดภัย
พร้อมไหม
อืมอืม
พอใส่แน่นแล้วนะ
แน่นแล้ว
ถ้ามันหลุดแล้วมันวืบล้านขึ้นมา พ่อไม่โทษพ่อนะไอ้ไม่โทษตัวเองนะโทษพ่อแน่นอน
อ่ะ
ได้ยินเสียงไหมคะ
เสียงระทึก
ดูดาวพี่หนึ่งสักขำอะไรขนาดนั้นแต่ตัวเองก็จะมาอยู่ตรงนี้
โอ้ย
น้องวาว
โอ้ยเสียงนี้นั้น
มา
โคตรน่ากลัว
เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีพ่อ
ข้างหลังก่อนตรงท้ายสุด
อุ้ยมันออกมาแล้วผม
เออ ท้ายสุดเลยจากโคนจากโคนขึ้นไป ไม่เอามืออย่าสั่นมืออย่าสั่น
โอ้
ถ้าให้ความแข็งแรงต้องเอามือจับตรงหัวพ่อก่อน
จับตรงไหนอะ
จับ จับตรงกลางจับตรง
จับยัง
นั่นแหละแล้วก็ไถเลยจับตรงขาจับแล้วก็ไถไถ จับแล้วก็ไถไถแรงๆ ไถไปให้มันแน่นสนิทเอ้ยผิวเบาเกิน
ทำไมนะ
สนิทสนิทให้สนิทสนิทไปให้สนิทเอ้ยมันเบาเกิน
บอกแล้วไม่ลอง
มันตัดออกมาเยอะมากเลยนะพ่อ
ใช่ถูกถูกเพราะว่าเบอร์3มันจะหานี้แหละ
เดี๋ยวว่า น้องวาวทำแบบผิวๆต้อง <laughs> พอเสียวเสียว
เห็นน้องวาวตัดพ่อแล้วรู้สึกคิดถูกแล้วที่ให้บอลเริ่มก่อนเพราะถ้าหากว่าเราเริ่มก่อนเนี่ยแหว่งแน่ๆ
แล้วตรงข้างหูนะเอา
อะไรวะ มีการคนตัดผมต้องให้คนถูกตัดสอนต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วก็เอ้าเหรอต้องทำอย่างนี้เหรอต้องทำอย่างนั้นเหรอใช่เหรอ คืออะไรวะ จะรอดไหมเนี่ยกู
จริงๆมันได้แล้วไหมพี่หนึ่งมาดูให้หน่อยดิ
กลมให้หมด
อีกสักรอบนึง รอบหัวอีกรอบนึงถ้ามันไม่มีอะไรหลุดมาแล้วก็แสดงว่าได้แล้วล่ะ
จับหูหน่อย
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงคนที่สองแล้ว พี่หนึ่ง ตอนแรกพี่หนึ่งจะเป็นคนที่สองแต่ว่าพี่หนึ่งก็
นี่ไงเราจะได้ดูทรงเกาหลีก่อน
หาคนมาเป็นคนที่สองก่อนได้ก่อนหลังแรกนะคะเราจะหนีบผมก่อนเมื่อกี้ของพ่อเนี่ยเป็นทรง skinhead กลมเตอร์จะเอา skinhead ไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่เอา
<laughs> ตอนนี้ตื่นเต้นกว่าเมื่อกี้ <laughs> โหผมโคตรยาวเราก็จะต้องเก็บผมตรงกลางสำหรับผมทรงเกาหลีในวันนี้เก็บด้านข้าง มีอันเล็กๆก็มี แค่หนีบผมก็
จะเสร็จตอนไหน
ยากแล้วอะตอนนี้ผมเยอะเยอะกว่าพี่หนึ่ง
พูดเยอะ
นะคะตอนนี้เราก็ติดกิฟเสร็จแล้วหลังจากที่ติดกิฟไปผู้ถูกตัดก็เริ่มไม่มั่นใจ ดูการติดกิฟของเราก่อน
นี่เบอร์ 4หนึ่งหยิบยังหยิบผิดเลย
เอา อันนี้เบอร์3เราจะเริ่มไถจากข้างหลังนะคะเพื่อเก็บทรงก่อนที่เราจะไปตัด ตื่นเต้นอะ ก้มหน่อยเราจะเริ่มไถค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบ
เดี๋ยวมันจะพูดไป ผลงาน ตาผมแล้ว
ตอนนี้นะคะเราเข้าสู่คนที่3แล้วพี่หนึ่งก็เริ่มที่จะไว้ใจโนมากขึ้นหลังจากที่ได้เห็นผลงาน2คนแรก
ไม่ ไม่ ไม่
ที่ดีมากๆไม่แบบนี้แบบเขาว่ายังไงถ้ายังไม่อีกก็จะทำให้แหว่งจริงๆตามที่พี่หนึ่งต้องการนะ
ไม่ เออเชื่อใจกันได้
พี่หนึ่งจะบอกว่าหนูตัดดีไหม
แบบนี้แบบนี้
สวยไหม
สวยสวยสวย
หล่อเลยเปล่าโอเคมาค่ะเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงพี่หนึ่งตื่นเต้นไหมอ่ะสัมภาษณ์คนก่อนตัดจ้า
โอ้ยโอ้ย
พี่หนึ่งเอาเบอร์ไหนดี
บอกว่าเบอร์ 4เลย เบอร์ 4เลยเพื่อเห็นเตอร์แล้วน่าจะไม่ไหว4ดีกว่านี่เอาข้างล่าง4แล้วก็น้องวาวก็ถ่ายแบบไล่ระดับเงี้ย
ทำใจให้สบายดูย่าไว้
น้องวาวหนีไม่ครบอ่ะนี่เอานี่ขึ้นไปด้วย หนีครบตรงไหนวะเนี่ย Oh my god ไปแล้ว
ตึงแหว่งเลย ตอนนี้เราก็ไปที่ 30% แล้วนะคะดูจากทรงแล้วรอดแน่นอน covid เราจะรอดพี่หนึ่งก็รอดไปกับมือนะ ตอนนี้นะคะเราถึงขั้นตอนตัดข้างหน้านะคะ
ปกติเขาต้องตัดข้างบนก่อนไม่ใช่เหรอวะนี่เห็นไหมเขาตัดข้างหน้าเขาไม่ได้ตัดตรงนะวาวเขาตัดแบบ
เออข้างหน้าเขาไม่ตัดตรง
ทำไมไม่หนึ่งรู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางมันเห็นเวลาข้างๆแบบมีผมอะ
เดี๋ยวมันยังไม่ถึงไหนนี่ทุกคนมาดูตอนนี้กันน่ารักไหม น่ารักจังเลย
มันเหมือนหน้าม้านะ โอ้น้องวาว มืออาชีพ คล้ายๆเนี่ย commentator ไอเนี่ยอะไรชื่ออะไรนะ ไอ้หน้ากากทองคำอ่ะ
อ๋อรู้แล้ว
ใคร
ดีเจนุ้ย ไม่รู้เราข่าวเราดีเจนุ้ย
อาปากให้หน่อย มันต้องอย่างนี้สิแหมเมื่อกี้ใครได้ทำแบบนั้น
เดี๋ยวแต่มันต้องดูมันยังไม่เท่ากันอยู่เลย
แป๊บนึงดิ ชดา
คะแนนไหวไหม
แหม เสียงล่าเริงเชียวนะ
ยังไม่เห็นเลย รอดอยู่รอดอยู่ รอดไหมครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะทรงผมนะคะเกาหลีของเราในวันนี้ นี่ ดูข้างหลังได้ตอนนี้นะคะตัดจนฟ้ามืดแล้วเป็นยังไงคะให้สัมภาษณ์ผู้ใช้ค่ะ
ไม่ผ่าน
ปิดกล้องค่ะแล้วก็จะไม่ได้ตัดอีกตลอดกาล
<laughs> โอ้ผ่านก็ได้ผ่านก็ได
เฮ้้ยิ้มเชียวเฮ้ทรงดีมากรู้สึกว่าดีที่สุดตั้งแต่ตัดมาใน3คนนี้ก็วันนี้นะคะน้องวาวซาลอนก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วขอปิดให้บริการแต่เพียงเท่านี้ใครจะมาตัดอีกน้องวาวยังไม่รับนะคะวันนี้ช่วง covid นะคะการตัดผมสรุปแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ
คุ้มไหมเนี่ยกรรไกร1,000 กว่าบาทแบตเตอรี่อีก 4,000 รวมทั้งหมด
ก็เดี๋ย
5,000
วตัดทุกอาทิตย์เลย ตัดทุกอาทิตย์เลย
โอ
นะคะก็
้
พี่หนึ่งบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบายคร
บ๊ายับายเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ
ตอนนี้นะคะถึงช่วงเวลาการบีบต่อมเหม็นพี่หนึ่งถึงกับต้องไปเปลี่ยนเสื้อมานะคะเพราะว่าเมื่อกี้ร้อนมาก
ร้อนมากนะฮะ
นะคะตอนนี้เขาก็กำลังทะเลาะกันอยู่ว่า โอ้
ใครจะบีบความเหม็นแล้วถ้าดูจากถุงมือแล้วไม่พ้นผมแน่นอน
น้องกอฟนะคะน้องชายของพี่หนึ่งนั่นเอ
สวัสดีครับ
งอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างคะ
มีถุงมือแล้วก็มีทิชชู่ครับแค่นี้เลย
เย้ ทำไมกอฟไม่บีบมือเปล่าอ่ะ
โอ้โหถ้าบีบมือเปล่าแล้วโดนมือนะมีคนบอกว่าล้างมือ3 ครั้งยังกลิ่นติดอยู่เลย
ยิ่งกว่าไปจุ่มขี้มา
เออ
อุปกรณ์ของเรามีถุงมือมีทิชชู่
ทิชชู่
แล้วก็มี โทโรนั่นเองนะคะ
พระเอก พระเอกของเรา
แล้วก็มีแผ่นรองนะคะเอาไว้เวลามันหยดลงตอนนี้นะคะนี่ รูตูดของน้องโทโร
เขาบอกว่าให้คิดว่าอันเนี้ยเป็นนาฬิกา
น่ารักไหม ไหนสอน
เป็นนาฬิกาเสร็จปุ๊บตรงนี้คือ12นาฬิกา
ข้างล่างคือ
6 นาฬิกาต่อมเหม็นจะอยู่ตรง4นาฬิกากับ 8 นาฬิกา
6 นาฬิกา และ 8ก็คือมุมล่าง
ตรงนี้เลย โอเค
ต่ำไปก็ขึ้นไปอีก
โอเคนี่นะ
นิ้วชี้ขึ้นไปอีกนิ้วชี้
ชี้โอเค
ค่อยๆค่อยๆบีบให้มันแรง
ค่อยๆ มันเข้ากดยังอ่ะ ตื่นเต้นมากเลย ใครกินข้าวอยู่หยุดก่อนก็ได้ เกิดอะไรขึ้นคะ
มันเก่งตูดสู้อ่ะ
มัน
เพราะเราบีบๆหน่อยมันก็เก่งตูด
เก่งตูดแต่หน้าใจลอยใจ ดูนอนด้วยนะ
เออว่ะไม่ออกว่ะ มันเก่งตูดมากเลยอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
แม่ง ตบเหม็นเข้าหน้า ตรงเนี้ยเข้าตาด้วยอ่ะ โคตรเหม็นน่ะ
เหม็นแบบไหนขอบรรยายนะ
เหม็น เหี้ย โอ้ย มาแล้วเริ่มต้นเลย
เวลาอาบน้ำนะจ๊ะ เวลาอาบน้ำค่ะก็ต้องไล่จาก ตูดเขาจากขาข้างหลังเขาขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงตัวเหมือนเวลาเราอาบน้ำเราค่อยๆไล่ขึ้นมาไม่งั้นเดี๋ยวเขาช็อกได้ถ้าแบบสาดเข้าไปเลยนะคะต้องค่อยไล่ค่อยๆไล่ขึ้นมาตอนนี้กำลังเมาต่อมเหม็นแล้วเหม็นทั้งห้องน้ำเลย แล้วเมื่อกี้ต่อมเหม็นกระเด็นเข้าตาพี่หนึ่งโอ๊ย
นี่นะฮะไดขนหมา 3,000 บาทนะครับ อันนี้เพิ่งเปิดแค่ 25% ถ้าเปิดสุดนะ รุนแรงบอกเลย เราเริ่มดูเวลาหน่อยดิ
เที่ยงคืน6 นาที
ดูนะเที่ยงคืนตอนนี้เที่ยงคืน6 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าครึ่งชั่วโมงจะเสร็จไหมนะครับ แรงอีก แรงอีก โอ้ยเริ่มแห้งแล้วอ่ะ โคตรไวอ่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ทำการไดขนโทโรเสร็จแล้วนะฮะ เมื่อกี้เริ่มตอนเที่ยงคืน 6 นาที ตอนนี้เที่ยงคืน 39 คิดดูสิว่าครึ่งชั่วโมงจริงๆอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลยไดโอเคครับ วันนี้ขอปิดคลิปจริงๆนะฮะ แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ครั้งหน้า เราสองคนนะฮะสองเด็กท่องโลก ซึ่งไม่ได้ไปท่อง ไม่ได้ไปกิน ไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะฮะ Crazy Art นะครับผมจะพาทุกคนทำอะไรนะครับ ก็อ๋อมีนี่เดี๋ยวจะทำคลิปนี้ก็คือ พอดีมีชุดตรวจโควิดนะฮะจากต่างประเทศแพงมากอันนึงประมาณแบบ ถ้าราคาส่งคือ 8,000 กว่า ราคาปลีกคือ 12,000 แต่พอดีว่าเราทำธุรกิจกับต่างประเทศเขาส่งมาให้เราใช้ฟรี คืออยากลอง test ฟรีอะไรอย่างเงี้ยผมจะ test 1อันนะฮะแล้วก็ลองดูว่าเป็นมันจะไม่ได้เป็นโควิดนะฮะแต่หมายถึงว่าเราไม่ได้ออกไปไหนเลย แต่ว่าอยากจะลองดูมันเป็นยังไงมันใช้การยังไงมันอะไรยังไง เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยพอเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็จะว่างมากๆเราจะมาอัด Q&A ทุกคนอยากรู้ใช่ไหม Q&A นะครับและเดี๋ยวก็จะมาอัดคลิปที่เล่าเรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้นที่เราสองคนทำธุรกิจตั้งแต่แบบยังไม่เป็นปี่เป็นขลุ่ยอะไรเลยจนไต่เต้ามาได้ยังไงทำอะไรบ้างมันมีอุปสรรคอะไรบ้างผ่านอะไรมาบ้างจนมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จในน้องวาอายุ20นะฮะผมอายุ25ปัจจุบันนะตอนนี้น้องวา21ละนะฮะก็คือจริงๆแล้วเรา ก็ทำธุรกิจมาประมาณ6 ปีนะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้พออยู่บ้านเนี่ย ว่างๆก็เดี๋ยวจะอัดมาให้ทุกคนดูเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนก็แล้วกันว่า ทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับมันไม่ได้ยากเลยนะฮะ วันนี้ก็ขอไปเอาเจ้าแบตเตอรี่น่ะเดี๋ยวไถตรงเท้าเขาเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ไถเนี่ยเขาจะลื่นมากเพราะว่าขาพอมันมีขนน่ะมัน จะลื่นกับพื้นนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazy Art ของเรานะครับอย่าลืม
กดติดตาม
กระดิ่ง Subscribe กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ด้วยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
โอเค